ขออนุญาตครับคือแนวทางที่ท่านรัฐมนตรี <coughs> จะช่วยเรื่องเหลือเรื่องนี้ก็ฝากทางผู้เสียหายทั้งหมดนะครับ คือรวบรวมเอกสารใช่ไหมอย่างน้อยๆที่พวกท่านที่ไปแจ้งความนั่นเรื่องหนึ่งแต่ที่สำคัญเนี่ยก็จะฝากสทเนี่ยได้ดำเนินคดีพวกนี้ทั้งหมดเลยเพราะเป็นผู้เชี่ยวชาญอยู่แล้วจะได้รวบรวมทั้งหมดข้อเท็จจริงทั้งหมดเพราะไม่งั้นน่ะต่างคนต่างมาแจ้ง พอข้อเท็จจริงทั้งหมดเนี่ยมันอยู่คนละสน ถูกไหมฉะนั้นเรารวบรวมทีเดียวเลยให้ทางนี้เขารับผิดชอบ จะได้สะดวกนะครับเขาเป็นมืออาชีพอยู่แล้วใช่ไหมเราจะเร่งรัดว่าหนึ่งพอดำเนินคดีออกเลขคดีเสร็จเรียบร้อยรับคดีทั้งหมดแล้วเนี่ยจำนวนความเสียหายแล้วจะส่งปปงนะครับจะยึดทรัพย์อันหนึ่งสองปิดเว็บ นะครับ จะรีบดำเนินการทันทีเพราะดูแนวทางแล้วเนี่ยที่หลอกแต่ละครั้งเนี่ยคือพูดไปเรื่อยๆอย่างเช่นน้องก็บอกว่า รอของต่างประเทศแสดงว่าวันที่มีการซื้อขายกันเนี่ยไม่มีของถูกไหมไอ้ไลฟ์สดเนี่ยยังก็ไม่รู้ว่าเป็นของชิ้นเดียวกันหรือเปล่า ถูกไหมแล้วทั้งหมดเนี่ย พอไม่มีคือเหมือนกับมีของชิ้นหนึ่งก็พยายามขายทั้งหมดแล้วก็หลอกว่าพอได้คนนั้นบ้างคนนี้บ้างคือจะทำยังไงก็แล้วแต่เนี่ยให้เป็นทางแพ่ง ใช่ไหมก็บอกว่าเหมือนกับบอกว่าเอาเขาไม่ได้เราเป็นทางแพ่งเขาไม่ได้หลอกแต่ในทางตรงข้ามอย่างที่น้องพูดมาสักครู่เนี่ยครับของไม่มีอยู่ในประเทศไทยเลย ถูกไหมแต่ในทางตรงข้าม คุณรู้อยู่แล้วไม่มีของแต่คุณมาขายอันนี้ข้อเท็จจริงทั้งหมดเนี่ยต้องให้ตำรวจเขานะครับว่าเพราะวิธีการที่เขา ขายให้เราแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน ใช่ไหมแต่ผลมันเหมือนกันก็คือหลอกไปทั้งหมดนะครับก็ฝากข้อเท็จจริงทั้งหมดด้วยหลักฐานการโอนบัญชีนะครับว่าโอนยังไงมีข้อตกลงไงเอาให้ละเอียดนะครับพนักงานสอบสวนเนี่ยเขาจะได้สอบสวนจะได้มีแนวทาง จะได้เปิดนะครับจะได้มีการดำเนินการเนี่ย ปิดนะครับแล้วก็เพื่อไม่ให้คนอื่นเนี่ยได้รับความเสียหายแบบน้องๆอีกนะครับขอบคุณท่านตรีครับ